นี่แกไปหัดสูบบุหรี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นสาวเป็นนางทำตัวแบบนี้ได้ยังไง แล้วแม่ยุ่งเลย นี่มันวิถีวัยรุ่น อย่ามายอกย้อน นี่ฉันเป็นแม่แกนะ เป็นแม่ แล้วแม่เคยทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกเห็นบ้างปะ ไม่ใช่วันๆเอาแต่ไปเล่นไพ่กินเหล้าเมายา หนูเห็นแม่เป็นเงี้ยตั้งแต่หนูเด็กจนโต แล้วที่หนูเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าซึมซับมาจากแม่นั่นแหละ บางทีหนูก็แยกไม่ออกหรอกว่ามันดีหรือไม่ดี แม่ไม่เคยพอ แม่ลองมาคิดตามที่ลูกพูดดูแล้ว แม่ก็รู้สึกผิดจริง ๆ ขอโอกาสให้แม่อีกครั้งได้ไหม ต่อไปนี้แม่จะเปลี่ยนตัวเองใหม่ เพื่อจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้หนูนะลูก จริง ๆ นะแม่ แม่เปลี่ยนหนูก็เปลี่ยน หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด